เราจะมาดูวัวที่มีอาการเป็นพยาธิเม็ดเลือดกันนะครับ จะดูเยื่อเมือกครับวัวตัวนี้สีเยื่อเมือกซีดครับ แสดงว่าในเลือดอาจจะมีพยาธิครับทีนี้เราจะทำการถ่ายพยาธิเม็ดเลือดโดยการใช้ Berenil แล้วก็ใช้ Berenil เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับ ดูในคู่มือ ใช้เท่าไหร่เทียบกับน้ำหนักตัวครับดูในคู่มือครับดูในฉลากยาครับแน่นอนที่สุดครับ อ๋อนี่เป็นวิตามินผมจะมาฉีดด้วย อันนี้เป็น ออกซี่ครับ ทั้ง Berenil และออกซี่ออกซี่ใช้เป็นออกซี่ แอล เอ นะครับฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ทั้งคู่เลยนะครับ ก่อนฉีดเราต้องทำการเช็ดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสะอาดจะได้ไม่เป็นฝี วัวตัวนี้หนักห้าร้อยแปดกิโลผมใช้ยาไป ยี่สิบห้าซีซีครับ ทำการฉีดเสร็จแล้วก็นวดคลึง บริเวณที่เราฉีดครับเพื่อให้ยามันวิ่ง
ใครอยากจะกี้วันนั้นลูก
เอา เวลาแม่ครับนี่
ไม่ร้อน
ฮะ ถ่ายเก็บไปแล้วถ่ายเก็บไปเลย ว่าทำอะไรบ้าง
มาลูก ใครกี้วันนั้น มาลูก บอกมาเร็วใครกี้วันนั้น บดมานี่บดกี้วันนั้นมามานี่ มาเร็ว
มีเข็มนึงฉีดตรงไหนนี่ ได้ ได้ไหม